ดู คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะให้มันดังเลยดิก๊อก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 เนี่ย นี่ดู โอ้โห ก้อยหอยนา
โอ้ ยเป็นตาแซ่บแท้
เป็นตาแซ่บแท้
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับผมเราจะมาทำ ก้อยหอยนานะครับ วัตถุดิบส่วนผสมก็จะมีนะครับพริกแดงจินดาหั่นแบบนี้พริกขี้หนูก็ได้นะครับหอมแดง หอมเป็นหอมแขกนะฮะของผมใช้สักหัวเดียวนะข้าวคั่วพริกป่นนะฮะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง
ไข่เล็กน้อย
กับผักไผ่นะครับผมนี่คือหอย ดูนี่ฮะนี่คือหอยเราล้างน้ำเกลือ ทำความสะอาด สุดๆแล้วนะครับผมเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราต้องใส่ไปเลยนะครับผม หอยนา เนื้อเป็นเนื้อหอยนะฮะ ใส่ลงไปเลย นะ พริกแดงจินดาหอมแดงนะครับผมใส่ลงไป พริกป่น ข้าวคั่วนะครับผม นี่
คั่วเองไหม
คั่วเองด้วยโอ้โห ใส่เข้าไป ใส่โหดมันโกรธใครมานะครับ ปลาร้านะน้ำปลาร้านี่ดู โต๊ะวับเขาให้ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ บักนาว นี่ ใส่เข้าไป
หาคนที่เจ้าของกินไม่ได้
โอ้ท่อ น้ำลายปุ ผงนัว
ร้อน
เป็นอันรู้กันนะฮะคน
อืม
ทอดท่อ ดู คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะให้มันดังเลยดิก๊อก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 เนี่ย นี่ดู โอ้โห ก้อยหอยนา
โอ้ ยเป็นตาแซ่บแท้
เป็นตาแซ่บแท้ เดี๋ยวให้แม่ชิมเลย เบิ้งเลย
พอดีเละพอดีเละ
เป็นยังไง เป๊ะเลยเหรอ ซ้อนมาเลย โอ้นี่เลย
ขาดอะไร พอละ
อร่อย
เป๊ะเลยอ่ะใส่เลย เป๊ะเลยไหม
เป๊ะเลยเป๊ะเลย ตัก ราดลงมาเลย โอ้โห ก็เป็นอันเสร็จนะครับกับเมนู ก้อยหอยนา ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องพิธีรีตองอะไรเยอะทำกินกันแบบนี้เลย เมนูหอยนายังมีอีกนะครับ แต่ตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม โรยลงไป เรียบร้อยนะครับผม ลูกถ่ายแม่ทำก็คงต้องลาไปก่อนกับเมนูก้อยหอยนานะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์ กระทืบไลค์ให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้ว สวัสดีครับ มาสู่ขั้นตอนการชิมนะนี่ดู นะคุณหวานใจก็จะชิมให้ดูนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ผักกันจอง
กินกับผักกันจองด้วยนะครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย